สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการโทรทัศน์ภาษามือสำหรับทุกคน Deaf Channel ค่ะ ดิฉันตั๊ดหรือวสาบุญยประเวศ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ รายการของเราได้รับการสนับสนุนจาก กสทช. True Vision มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทยค่ะ ช่วงแรกของวันนี้ ดิฉันจะนำเสนอข่าวสารและสาระน่ารู้กับทุกท่านเช่นเคยนะคะ วันนี้ดิฉันจะมีข่าวสารอะไรมาฝาก ติดตามชมในช่วง Deaf News ค่ะ Deaf News วันนี้นะคะ เราจะไปกันที่ข่าวของงาน หลักสูตรช่างเชื่อมแม็กฟิลเลตเหล็กกล้าสำหรับคนหูหนวกนะคะ รุ่นที่ 2 และ 3 โดยงานนี้นะคะได้จัดพิธีเปิดที่ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ภาค 2 จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีคุณวีรศักดิ์ วิจิตรแสงสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นผู้เปิดงานในครั้งนี้ค่ะ และดำเนินโครงการโดย คุณนฤมล คงไพบูลย์ ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 2 จังหวัดสุพรรณบุรี เราไปรับชมภาพบรรยากาศของงานวันนั้นกันเลยค่ะ
ต้องพูดกันตรงๆว่า ความหวังของ อนาคตของชาติเนี่ย มันต้องอาศัยพลเมืองหรือประชาชนในชาติเป็นสำคัญ แล้วแน่นอนว่าประชาชนหรือพลเมืองในชาติเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เป็นคนที่พิการ ถ้าคนพิการเนี่ยไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้เนี่ย เราหวังว่าประเทศชาติจะพัฒนาเนี่ยมันก็ย่อมเป็นไปด้วยความยากลำบาก แต่วันนี้เนี่ยอย่างคนหูหนวกเนี่ยซึ่งผ่านการฝึกอบรมในรุ่นที่1ไปแล้วเนี่ย เป็นหลักประกันเลยฮะว่าสามารถมีรายได้ สามารถพึ่งพาตัวเองได้แล้วก็เป็นเสาหลักให้กับครอบครัวได้ ผมเชื่อเองว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันก็หมายความว่า ถ้าคนพิการในสังคมเนี่ยมีที่ยืนอยู่ในสังคมอย่างครบถ้วนแล้วอย่างมีประสิทธิภาพแล้วประเทศชาติย่อมพัฒนาต่อไปในอนาคตครับเพราะว่าคนพิการหรือคนหูหนวกเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของประเทศชาติเช่นกันครับ
ค่ะ ในโครงการนี้นะคะ ทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะเราเป็นกรมพัฒนาฝีมือแรงงานสังกัดกระทรวงแรงงานซึ่งขณะนี้ มีกฎหมายรองรับที่จะให้คนพิการเข้าตลาดแรงงานนะคะทางสถานประกอบการเองก็เรียกร้องที่จะมีคนพิการเข้าทำงานนะคะไม่มีใครอยากที่จะได้ ต้องจ่ายเงินนะคะอยากที่จะให้โอกาสกับคนพิการนะคะที่จะเข้าทำงานนะคะตรงนี้ต้องถือว่า ในการฝึกอบรมคนพิการป้อนสู่ตลาดแรงงานเป็นภารกิจของกระทรวงแรงงานนะคะที่จะต้อง ดำเนินการตรงนี้เพื่อให้คนพิการได้มีโอกาสเข้าสู่ตลาดแรงงานค่ะ
ช่วงหน้านะคะ น้องฝนจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับอาจารย์ณัตยาแก้วใส อาจารย์ผู้รับผิดชอบโครงการช่างเชื่อมแม็กฟิลเลตเหล็กกล้าในครั้งนี้ รอติดตามชมในช่วง Deaf Talk ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำการสัมภาษณ์อาจารย์นาตยาแก้วใสนะคะ ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบโครงการจัดอบรมหลักสูตร ช่างเชื่อมเหล็กสำหรับคนหูหนวกค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ ค่ะ อยากให้อาจารย์แนะนำตัวกับท่านผู้ชมด้วยค่ะ
ค่ะ ฉันชื่อภาษามือนะคะ นาตยาแก้วใสค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะอาจารย์ก็เป็นนักศึกษาปริญญาเอกนะคะ อยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ สาขาวิจัยและพัฒนาการสอนเทคโนโลยีศึกษาค่ะ
ค่ะ อยากให้อาจารย์เล่าถึงที่ไปที่มาของโครงการนี้ค่ะ ว่าเริ่มมายังไง
โครงการนี้นะคะที่อาจารย์ทำเนี่ยเรียกว่างานวิจัยนะคะในเรื่องรูปแบบการพัฒนาคนหูหนวกเพื่อการประกอบอาชีพช่างอุตสาหกรรม เหตุที่มานะคะก็เราจะพบว่าในแต่ละปีเนี่ยนะคะมีความต้องการแรงงานช่างเชื่อมเนี่ยสูงมากถึงปีละแสนกว่าอัตรานะคะแล้วก็มีนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาระดับปวช ปวส ที่เป็นช่างเชื่อมเนี่ยปีหนึ่งเพียงแค่หมื่นกว่าอัตราเท่านั้น เพราะฉะนั้นกำลังแรงงานช่างเชื่อมที่ขาดเนี่ยนะคะปีหนึ่งเนี่ยสูงถึงเกือบแสนอัตรานะคะ ในขณะที่ มีความขาดแคลนตรงนี้เราก็มาดูว่าเหตุที่มาที่ไปเนี่ยเกิดจากอะไร ก็พบว่างานช่างเชื่อมเนี่ยเป็นงานที่วัยรุ่นส่วนใหญ่นะคะไม่ชอบเรียนเนื่องจากว่ามีความรู้สึกว่าเป็นงานที่กลิ่นไหม้ไอร้อนเนื้อตัวสกปรกมอมแมมนะคะก็จะไปเลือกเรียนสาขาวิชาอื่น เช่นช่างยนต์นะคะหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเรียนแล้วมีความรู้สึกว่าเท่แล้วก็สบายกว่านะคะ ในขณะที่วัยรุ่นส่วนใหญ่ไม่ชอบเรียนเนี่ยเราก็มาดูว่า ยังมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่อาจารย์ให้ความสำคัญว่าเป็นพลังแฝงในการที่จะพัฒนาประเทศได้นะคะ กลุ่มคนกลุ่มนี้ก็คือคนหูหนวก ซึ่งเมื่อศึกษาข้อมูลลงไปเนี่ยก็พบว่าในเมืองไทยเนี่ยนะคะมีสูงถึง 700,000 คนนะคะในประเทศไทยณขณะนี้ แล้วถามว่าเป็นไปได้ไหมที่จะ นำคนหูหนวกนะคะมาพัฒนาเป็นช่างเชื่อม ก่อนจะทำอะไรเนี่ยนะคะเราก็ควรจะถามกับเจ้าตัวเขาก่อน เพราะนั้นอาจารย์ก็ศึกษาว่าคนหูหนวกเนี่ยนะคะสนใจที่จะเรียนช่างเชื่อมไหมอยากที่จะทำงานเกี่ยวกับทางด้านนี้ไหมนะคะจึงได้ติดต่อไปทางนายกสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทยนะคะท่านและคณะเนี่ยก็ได้เดินทางมาร่วมประชุมปรึกษาหารือนะคะว่าเป็นไปได้ไหมท่านก็บอกว่าคนหูหนวกเนี่ยนะคะ มีความต้องการที่จะเรียนแล้วก็สามารถเรียนได้แน่นอน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าคนหูหนวกจะได้รับอันตราย เพราะว่าคนหูหนวกทำอะไรเนี่ยนะคะจะรู้ตัวดีแล้วก็ระวังตัวเป็นพิเศษอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ทำไมถึงเลือกคนหูหนวกในการที่จะมาทำการวิจัยในครั้งนี้ค่ะ
ที่เลือกคนหูหนวกเพราะว่างานช่างเชื่อมนะคะ เมื่อพิจารณาดูเนี่ยถามว่าใช้อะไรเป็นหลักนะคะ ในการที่จะประกอบอาชีพนี้ ก็พบว่าใช้สายตาใช้แขนนะคะ มือและก็ขาเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการได้ยินเนี่ยเป็นเรื่องที่ใช้น้อยมากนะคะ ก็เลยคิดว่าถ้าเช่นนั้นเนี่ยน่าจะพัฒนาได้ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปว่าทำไมถึงสนใจคนหูหนวก แล้วก็ข้อดีของคนหูหนวกคือเมื่อมีเสียงดังเนี่ยนะคะ เขาก็ไม่มีเรื่องของการรบกวนเข้ามา เพราะฉะนั้นจะมีสมาธิในการทำดีมาก แล้วผลการทดลองก็พบว่าอย่างนั้นจริงๆ ก็คือคนหูหนวกเนี่ยจะสายตาดีนะคะ เวลาทำงานแล้วจะช่างสังเกตนะคะ จะเห็นแล้วก็มีสมาธิดีมากๆค่ะ
คนหูหนวกก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีเลยล่ะค่ะ ก็คือว่าในการจัดทำโครงการนี้นะคะ มีได้รับการสนับสนุนจากฝ่ายใดบ้างจากหน่วยงานใดบ้างค่ะ
ค่ะ ที่เรานั่งอยู่ณที่นี้นะคะ ก็เป็นสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 2 จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เราได้รับความเมตตาจากท่านผู้อำนวยการนะคะ ที่ให้ความเมตตาอนุเคราะห์ในเรื่องของสถานที่ฝึกครูฝึกนะคะ แล้วก็ที่พักนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะต้องจ่ายค่าที่พักเองนะคะ หรือว่าในเรื่องของจะต้องไปเช่าสถานที่ฝึกเนี่ยนะคะ ค่าใช้จ่ายก็จะสูงมาก เพราะฉะนั้นในความเมตตาครั้งนี้นะคะ ก็จึงทำให้โครงการเนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างดี ประกอบกับถามว่าเมื่อเราฝึกครูฝึกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรุ่นแรกหรือรุ่น2ที่เป็นครูฝึกหูหนวกนะคะ จริงๆแล้วประสบการณ์งานเชื่อม 5 วันเนี่ยก็ไม่มากพอที่จะสอนงานนะคะ แต่ถามว่ามากพอสำหรับการสื่อความไหมนั่นมากพอ เพราะฉะนั้นในรูปแบบนี้เนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องมีครูฝึกนะคะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านงานเชื่อม ซึ่งตอนนี้เราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ภาค 2 จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยนะคะ ที่จะช่วยดูแลแล้วก็คอยดูแลควบคุมกำกับในเรื่องของคุณภาพงานเชื่อมนะคะ ว่าครูฝึกหูหนวกสอนอะไรไปเนี่ยสอนได้ครบไหมครบถ้วนไหมนะคะ แล้วก็อะไรที่ยังขาดอะไรที่ยังต้องแนะนำนะคะ ก็จะเพิ่มเติมเข้าไปค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนของโมเดลที่จะต่อยอดไปได้เรื่อยๆ ถ้าเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ณวันหนึ่งอาจจะ 10 รุ่นผ่านไปนะคะ หรือ 7 รุ่นผ่านไป ครูฝึกที่เป็นคนหูหนวกก็จะมีความเชี่ยวชาญทางด้านงานเชื่อม แล้วก็จะสามารถสอนโดยอิสระโดยที่ไม่ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญมานั่งดูแลได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ
ค่ะ อยากทราบว่าอาจารย์คาดหวังอะไรจากการทำโครงการนี้บ้างคะ
จากการทำโครงการนี้นะคะสิ่งที่คาดหวังก็คือในรูปแบบนี้จะต้องสามารถสอนคนหูหนวกได้ให้เรียนรู้ได้นะคะโดยที่ใช้เวลาเนี่ยน้อยลงจากเดิมที่เป็นก็คือ3เท่าของคนปกติ แล้วผลการทดลองในรุ่นที่1เนี่ยนะคะก็พบว่าสามารถเรียนรู้ได้ดีกว่าคนปกติในเวลาเท่ากันในเรื่องของทักษะฝีมือ แต่ปัญหายังมีอยู่นิดนึงค่ะในเรื่องของภาคทฤษฎีนะคะยังมีปัญหาในเรื่องของการสื่อความด้วยภาษาไทยอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็จะต้องใช้ภาษามือเนี่ยมาอธิบายเป็นหลักค่ะนั่นก็เกินความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังไว้ในรูปแบบนี้แต่นอกเหนือจากงานวิจัยนะคะถ้าเป็นไปได้ก็คือว่าพอฝึกอาชีพแล้วเนี่ยคนหูหนวกจะได้มีงานทำจริงๆซึ่งตอนนี้สถานประกอบการก็ตอบรับแล้วนะคะ2แห่งที่ได้เรียนไปแล้วก็คือที่นอนดาร์ลิ่งขอนแก่นนะคะแล้วก็ บริษัทโตว่องไวจำกัดนะคะแต่นอกจากนี้เนี่ยอันนี้อาจารย์ยังไม่ได้ไปถามแล้วก็ไปเสาะหาอย่างจริงจังนะคะคาดว่าพอโครงการนี้ประกาศออกไปเนี่ยนะคะก็น่าจะมีสถานประกอบการอีกหลายแห่งที่ให้ความสนใจแล้วก็ให้ความเมตตาที่จะรับคนหูหนวกเข้าทำงาน ทั้งนี้ต้องอีกนิดนึงค่ะนะคะ ทั้งสองบริษัทที่กล่าวมานะคะบอกว่าให้ค่าแรงเท่ากับคนปกตินะคะไม่มีเงื่อนไขของความพิการเข้ามาเกี่ยว และอย่าลืมนะคะปีหนึ่งต้องการเกือบแสนรายนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ตกงานแน่นอนค่ะ
ค่ะ เพราะว่าคนหูหนวกนะคะ ก็เป็นความแตกต่างของคนหูหนวกเลยนะคะ ที่สามารถที่จะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ได้อะค่ะ หลังจากที่ฟังอาจารย์บรรยายมาแล้วนะคะ ก็รู้สึกยินดีแล้วก็ชื่นชมมากเลยค่ะ ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้ว ขอบคุณค่ะ
ต้องขอขอบคุณอาจารย์นาตยาแก้วใสมากๆเลยนะคะ ที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้น ดิฉันเองก็อยากมีโอกาสนะคะทดลองเรียนเชื่อมเหล็กดูบ้าง เพราะดูจากภาพแล้วนะคะ มีการฝึกปฏิบัติหลายประเภทเลยค่ะ เช่น งานเชื่อม การใช้เครื่องมือ และเรื่องความปลอดภัยต่างๆ ซึ่งดูแล้วไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ พักกันสักครู่นะคะคุณผู้ชม ช่วงหน้าเราจะไปเที่ยวเมืองสุพรรณกันต่อ แต่ครั้งนี้นะคะไม่รู้ว่าน้องฝนจะพาเราไปที่ไหน ต้องรอติดตามและลุ้นไปพร้อมกันค่ะในช่วง Deaf Land แดนไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วง Deaf Land แดนไทย สำหรับวันนี้เป็นสัปดาห์ที่ 3 แล้วที่เราอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรี ตอนนี้ฝนอยู่ที่คุ้มขุนแผน ซึ่งอยู่ในบริเวณวัดแคค่ะ ที่นี่มีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ แต่จะเป็นเรื่องอะไรตามฝนเข้าไปดูกันค่ะ ลองทำดูสิ หูดี คุณผู้ชมคะ ที่คุณผู้ชมเห็นคือต้นมะขามขนาดใหญ่มากค่ะ ต้นมะขามนี้มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยเรื่องราวของต้นมะขามเกี่ยวข้องกับเรื่องขุนช้างขุนแผนค่ะ และอายุของต้นมะขามก็เกือบ 1,000 ปีแล้วค่ะ วันนี้ฝนจึงจะสอนภาษามือให้กับคุณผู้ชมคำว่าต้นมะขาม ลองทำภาษามือตามฝนนะคะ ต้นมะขาม ลองทำอีกครั้งนะคะ ต้นมะขาม คุณผู้ชมอย่าลืมฝึกฝนและจดจำภาษามือที่ฝนสอนนะคะ ตอนนี้เราไปชมด้านในกันดีกว่าค่ะ ที่นี่สวยมากๆนะคะ ฝนอยากจะอยู่ที่นี่จริงๆ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้พักได้หรือเปล่า ล้อเล่นค่ะ ที่นี่คือคุ้มขุนแผนที่ปรากฏในวรรณคดีค่ะ คุณผู้ชมอยากชมที่อื่นต่อไหมคะ ไปค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้เราก็ได้ชมความงดงามของคุ้มขุนแผนกัน สวยงามมากๆนะคะ ตอนนี้ฝนจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อ แต่จะไปที่ไหนฝนยังไม่บอกค่ะ ตามฝนไปกันนะคะ ตอนนี้เรามาถึงกันแล้วค่ะ ที่นี่คือ ตลาดสามชุก ตลาดร้อยปีที่มีรายการโทรทัศน์ต่างๆ มาถ่ายทำมากมาย ฝนเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกตื่นเต้นมากค่ะ เราเข้าไปชมด้านในกันนะคะ จากที่ฝนเคยเห็นในรายการโทรทัศน์ต่างๆ ว่าที่นี่มีสินค้ามากมาย เป็นเรื่องจริงค่ะ เพราะที่นี่มีของขายมากมาย ทั้งอาหารคาวและอาหารหวาน ฝนเดินชมจนหิวค่ะ แต่น่าเสียดายที่วันนี้ฝนไม่มีเงินค่ะ แต่โอกาสหน้าฝนจะมาซื้ออย่างแน่นอน เราไปเดินชมกันต่อนะคะ ขอบคุณคุณป้ามากๆนะคะ คุณป้าท่านนี้เป็นเจ้าของร้านค้าในตลาดสามชุกค่ะ ใจดีมากๆ ให้ของกับฝนด้วย ขอบคุณอีกครั้งนะคะ เสื้อแบบนี้สวยดีนะคะคุณผู้ชม พี่คะอยากได้เสื้อแบบนี้ค่ะ หนึ่งตัวนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังเลือกของรางวัลให้ผู้ที่ตอบคำถามถูกค่ะ ใช้ได้ค่ะ 1 ตัวนะคะ ได้ของรางวัลแล้วค่ะ และฝนก็จ่ายเงินแล้วด้วยไปก่อนนะคะ วันนี้เราได้เที่ยวชมในจังหวัดสุพรรณบุรีจนเต็มอิ่มแล้ว ทั้งเที่ยวชมตลาดและสถานที่อื่นๆ ตลอด 3 สัปดาห์ สำหรับวันนี้ฝนก็มีคำถามว่า Deaf Land มีคำถาม น้องฝนได้รับอะไรจากคุณป้าใจดีขณะเดินชมตลาด 1. ข้าวเหนียวหมู 2. เสื้อ ทราบคำตอบแล้วร่วมสนุกกับทางรายการได้ง่ายๆ เพียงส่ง SMS คำตอบที่ถูกต้องมาที่เบอร์ 0827224900 ทางรายการจะติดต่อกับผู้ที่ตอบถูกท่านแรก รับไปเลยของรางวัลจากทางรายการ แล้วสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ เฉลยคำตอบจากคำถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่า ภาษามือที่พิธีกรได้สอนไปในวันนี้คือคำว่าอะไร 1. สุพรรณบุรี ผู้ที่ตอบถูกเป็นท่านแรกคือ คุณรัชนิกาสังครัตน์จังหวัดราชบุรี ทางรายการจะส่งของรางวัลไปให้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
และนี่ก็คือความสนุกสนานของ Deaf Land แดนไทยในวันนี้ค่ะ คำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือ น้องฝนได้รับอะไรจากคุณป้าใจดีขณะเดินชมตลาด ระหว่าง 1 ข้าวเหนียวหมู หรือ 2 เสื้อค่ะ คุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มั่นใจว่าตอบได้ สามารถส่งคำตอบมาตามที่อยู่ด้านล่างนี่เลยค่ะ เรามีของรางวัลเป็นเสื้อยืดจากตลาดสามชุกค่ะ คุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากร่วมสนุก หรืออยากให้คำแนะนำติชมรายการของเรา สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี่เลยค่ะ มีทั้ง Facebook และอีเมลนะคะ วันนี้เวลาของรายการ Deaf Channel หมดลงแล้ว คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราได้ 2 ช่องทางคือ ทาง TNN 2 TrueVision ช่อง 8 และทาง www.youtube.com/thaideaftv สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ กสทช TrueVision มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทย ที่ให้การสนับสนุนแก่รายการของเรา พบกันใหม่ครั้งหน้า ดิฉันจะกลับมาพร้อมกับสาระน่ารู้ ในรายการโทรทัศน์ภาษามือสำหรับทุกคน Deaf Channel สวัสดีค่ะ